นะพี่อมพรสวัสดีนะฮะ ท่าทางจะรอดยากเพราะว่าวันนี้อัยการสั่งฟ้องแล้ว ตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องสบายใจ แสดงว่าตำรวจกับอัยการมีความเห็นตรงกันเป็นเอกฉันท์ว่าแม่งหมิ่นกูแน่นอน หมิ่นแน่นอนมีข้อหาหมิ่นประมาทและอาจจะมีพรบคอมด้วยซ้ำไป อย่าลืมนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณทำการหมิ่นในโซเชียล คุณณพัชรา นะครับสวัสดีครับคุณแจ๊สนะครับ พี่หวานใจสวัสดีครับคุณบรินทร์ อย่ากลัวสิเดินทางมารวบรวมตังมาเงินเยอะไม่ใช่เหรอได้เงินคอมอะไรนะเงิน YouTube เยอะไม่ใช่เหรอ เดินทางมาสู้กัน เดือน 2-3 เดือนก็รู้เรื่องแล้ว บอกกับสามีไปเลยว่าฉันจะอยู่เมืองไทยสัก 3-4 เดือน บอกไปเลย มาสู้กันให้จบ หมิ่นไม่หมิ่นให้ศาลเป็นคนตัดสิน คุณอาจจะไม่ผิดก็ได้นะถ้าคุณมั่นใจอ่ะ เอาดิ ถูกไหมครับทุกท่าน ถ้ามั่นใจก็กลับมาสู้เลยได้ข่าวว่ามีทีมทนายเก่งกาจ มีสองปรมาจารย์กูรู นะครับไอ้พวกกูรูรูกูเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ พามาเป็นทนายเลยคุณสีม่วงสวัสดีครับป้านาย อิทธิบากสวัสดีครับ นะครับ อย่ามัวแต่เห่าตอนเที่ยงคืนเก่งตอนเที่ยงคืน พูดกฎหมายฉบับแบบเที่ยงคืนไม่เอา กฎหมายมันต้องเป็นกฎหมายตำรามันไม่ใช่แบบนั้น นะครับพี่ไซฟุตดินสวัสดีครับคุณภาษาญี่ปุ่น ผมนี่รอเฝ้าจิตใจรอ เมื่อไหร่จะมาสู้กันโน้อยากสู้อ่ะ นะครับอยากจะตั้งคำถามด้วยตัวเองเลยอ่ะ อยากจะขอเป็นทนายกับตัวเองด้วยอ่ะ ผมขอเป็นทนายโจทก์ร่วมได้เลยอ่ะ ทำไมจึงไม่มาคุณจำปูนสวัสดีครับทำไมจึงไม่มากลัวอะไรขี้ขลาดอะไรไม่ผิดไม่ใช่เหรอ ตัวเองไม่ผิดไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้28แล้วผมจะเข้าไปตามคำสั่ง ผมไปตามคำสั่งถ้าท่านบอกว่าเขาไม่ยอมมาเดี๋ยวไปเสนอออกหมายจับกูจะรอจับมึง นะกูจะรอจับมึงมึงรู้ไหม คุณป้าที่ฝรั่งเศสอ่ะได้ไลฟ์สดขอกูไว้ ทนายสมเกียรติอย่าทำเลย นะคุณ JJLJ ขอบพระคุณมากครับ ป้าฝรั่งเศสบอกกับกูว่า คือขนาดป้าฝรั่งเศสโดนกระทำย่ำยีแบบนั้นอ่ะนะ กูก็คิดว่ากูจะเดินทางไปหา พ่อมึงแม่มึงแล้วหมายจับไปส่ง แต่ป้าที่ฝรั่งเศสก็บอกว่าอะไรรู้ไหม อย่าทำเลยค่ะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเลยค่ะ กูมีสติขึ้นมาทันทีเลยครับ ไม่ได้ครับพี่แมงปอแก้วครับ คือป้าฝรั่งเศสเขาพูดถูก นะครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของมันคนเดียวเนี่ย เราไม่ควรจะไปให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนขอบคุณครับพี่นกนะฮะขอบคุณพี่นก นะครับขอบคุณพี่นกนะครับขอบคุณพี่นกด้วย คือเขาบอกป้าแกพูดดีผมสติผมก็เลยกลับมาทีแรกผมกะเอาความสะใจ คือผมกะเอาความสะใจว่ากูจะหมายจับกูจะเดินทางไปเหมือนกับใครบางคนไปหาครอบครัวมึงไปหาพ่อแม่พี่น้องมึง นะครับ นะครับ ทีแรกผมกะอย่างนั้นเลยครับ แต่หลังจากป้าฝรั่งเศสก็บอกว่าเอ้ยทนายสมเกียรติอย่าไปทำเลย นะคือแกก็คงเอาความรู้สึกของแกเนี่ย นะ มาเป็นบรรทัดฐานว่าขนาดแกเองก็ยังไม่ชอบเลย จริงๆเป็นเรื่องของแกเองทำไมไอ้ผู้ชายคนหนึ่งไปราวีครอบครัวเขาเนี่ยแกรู้สึกไม่ชอบแกก็เลยบอกว่า ขอเถอะ นะครับผมให้ครับ ผมให้ครับ ผมไม่ไปครับ นะครับแต่หมายจับก็คือหมายจับถ้ามันออก แล้วกรณีของป้าฝรั่งเศสกับของผมต่างกันนะ ฟังให้ดีนะ ของป้าฝรั่งเศสจับไปส่งพนักงานสอบสวนนะครับ ย้ำนะครับ ของป้าฝรั่งเศส จับไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำเมื่อสอบปากคำเสร็จแล้วหมายจับสิ้นอำนาจไป นะแต่หมายจับของผมนี่หมายจับส่งศาลนะครับ หมายจับที่ผมกำลังจะไปออกหมายจับส่งศาลคุมตัวไปส่งศาลครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องประกันตัวครับและถ้าผมจับคุณได้หรือผมออกหมายจับขึ้นมาเมื่อไหร่มีโอกาสที่ผมจะขอคัดค้านการประกันตัวนะครับ เพราะกลัวคุณจะหลบหนีนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะเพราะกลัวคุณจะหลบหนี ศาลที่เคารพครับใต้เท้าครับคนคนนี้มีพฤติกรรมหลบหนีจริงถึงขนาดออกหมายจับและมีโอกาสจะหนีออกนอกประเทศ ศาลอาจจะไม่ประกันก็ได้นะ ไม่แน่นะศาลจะใส่กำไลข้อเท้า นะคุณเพชรดาสวัสดีครับ งานนี้ผมคัดค้านครับถ้าจะประกันตัวกันยังไงอาจจะต้องใส่กำไลข้อเท้า เพราะคุณมีพฤติกรรมคุณมี วิธีการที่จะออกนอกประเทศได้ ก็รอดูกัน มารอดูกันครับ นะ เรามารอดูกันครับ พรุ่งนี้28ผมไปตามคำสั่งถ้าคุณไม่มาไม่ต้องท่าหรอกมึงไม่มาแน่ กูเจอมึงเมื่อตอนเย็นเนี่ยมึงไม่มาแน่กูรู้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือพนักงานสอบสวนหรือท่านอัยการจะมีหนังสือยื่นคำร้องขอต่อศาลออกหมายจับ ตามระบบระเบียบมึงเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่มึงเจอ นะมึงเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่มึงเจอ หมายจับของมึงต่างกับหมายจับป้าฝรั่งเศสป้าฝรั่งเศสจับตัวไปให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจของกูจับส่งศาล นะครับความศักดิ์สิทธิ์ ความหนักหน่วงของกูมีเยอะกว่า พูดตรงๆเลย มึงรอดูมึงไปถามกูรูมึงแล้วกันว่ากูพูดจริงเปล่า มึงไปถามกูรูมึงแล้วกันนะอีหนู คุณยาเส้นสวัสดีครับ อย่าหนีสิตัวเองไม่ผิดอย่าหนี ถูกไหมครับ ในเมื่อตัวเองไม่ผิดอย่าหนี นะครับคุณอย่าหนีคุณมาแสดงความนักเป็นนักสู้คุณมาแสดงความบริสุทธิ์ใจที่คุณอ้างว่าคุณไม่ได้ผิด